นะคะทุกท่านนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเราก็จะไปต่อยอดนะคะทำงานวิจัยต่อไป
และทักษะแรงงาน เพื่อการพัฒนาพื้นที่ การเรียนรู้มรดกทางวัฒนธรรม ทั้งมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้ และมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ หรือที่เรียกว่าภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมตลอดชีวิต สร้างจิตสำนึกรักท้องถิ่น และการพัฒนาต้นแบบ
จังหวัด nakhonsi thammarat เรานั้นเป็นเมืองแห่งมรดกวัฒนธรรมนะครับซึ่งนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราซึ่งตอนนี้ก็ยังมีร่องรอยต่างๆไม่ว่าเรื่องของพุทธศาสนาสถาปัตยกรรมศิลปกรรมนะครับเรื่องอื่นที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษเราเนี่ยได้สร้างไว้เพียงแต่ว่าของเราอาจจะยังไม่ได้มีการศึกษาวิจัยหรือมีการดำเนินการเรียนรู้ในเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้นการที่ทางชุมชนของเทศบาลนะครับเราดำเนินการเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและก็เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์นะครับตามที่โครงการวิจัยได้ตั้งไว้นะครับและที่สำคัญก็คือให้เกิดความ ขับอาจารย์ ชัดชัยสุขการท่านก็เป็น